อุ้ยก็พูดไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ค่ะก็งานนี้วันนี้ทำให้เราได้อาบน้ำใหญ่ครั้ง
อ่ะ
ใช่ก็ที่เห็นกันนะคะ ปกติอยู่ในสภาพชุดนอน แต่งานวันนี้ต้องทำให้เจนิสอาบน้ำใหญ่
เออ
เออ
วันนี้มารับรางวัลอะไรคะ
ใช่ วันนี้มารับรางวัลแบบผู้ทรงพลังอิทธิพลสื่อโซเชียลเขาว่างี้นะคะเขาว่างี้
เออ ก็
ก็
ต้องยอมแบบว่าเราครองสื่อมากเลย
สมเหตุสมผลเอ
หรอ
เออเราครองพื้นที่สื่อจังเลย
อ
อุ้ยไม่จริงหรอกค่ะ AI หรือเปล่าเราอาจจะโดนอัลกอริทึมหลอกจริงๆ
เออ
เออ
นั่นไม่ใช่เจนิสนะคะ
เออ
เออ
AI สร้าง
อ๋อเอออ่ะขอบคุณสำหรับรางวัลกับงานนี้หน่อยเนาะ
สักหน่อยหนึ่ง
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกค้นพบถึงเราจะแบบดูไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ขอบคุณที่ยังเชื่อกันนะคะ <laughs> ก็ คือจะบอกว่าใครที่เสพสื่อของเจนเนาะมันก็อาจจะมีบางอย่างที่เยาวชนไม่ควรดู ก็อยากจะฝากช่องทางนี้นะ
เออเออ เออเออเออ
ว่าแบบตักเตือนบุตรหลานของท่าน แล้วก็มองคอนเทนต์ให้เป็น
เออ
เรื่องบันเทิง
entertain
entertainment ไปเออ
entertainment ไปอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้จะเป็นตัวอย่างที่ดีของใคร แต่ว่าเรารู้ตัวไงว่าเราทำอะไรอยู่
เออ
ขอแค่อย่างเดียวไม่เบียดเบียนคนอื่น
เออ เออ
เป็นคนดีก็พอ
เออ ไม่ผิดศีลธรรม
เออ
ใช่แม่ชาวโซเชียลเขาสอนมาบอกเจ
เออ
เออ
นนี่ทำเลยลูกอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรทำเลยลูกขออย่างเดียวเป็นคนดี
ทำเลยเออ
เออ
พอเขาบอกอย่างนี้
เออ
หรือคลิปหน้าเราจะมีขึ้นคำเตือนว่าผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
เออ
มีทุกคลิปนะคะ
เออควรตักเตือน
มีทุกคลิปซ่อนเป็นเท็กซ์เล็ก ๆค่ะ
เออ
แข่งเล็กๆแล้วทำบางเบอร์ทำเบอร์
มันก็เลยไม่สังเกตไงเพราะว่าเขาไปโฟกัสชุดเธอไง
ทำบางๆ เออ
แต่ AI จับนะคะ trick marketing เลยดันขึ้น
<laughs>
เออเออ
feed เลย
อ๋อ
เอางั้นพูดถึงอันนี้เลยไวรัลนี้เลย
เอาไวรัลล่าสุดของหนูเลย
ค่ะ
ชุดสีชมพ
เอูอ
ค่ะ
ผ้าซาตินเบาๆซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ยังไงคะ
เออ
คือนั่นไม่ใช่ชุดนอนนะคะ ขอแถลงอีกที นั่นไม่ใช่ชุดนอน มันเป็น
<laughs> มันมีแบรนด์
แบรนด์แฟชั่น
มันมีแบรนด์
อ่า
ที่มันเป็น กำลังเป็นแฟชั่นตอนนี้คือ
เออ
เออ
ชุดนอน slip dress ซาติน
สลีปเดรส
เออ
ลูกไม้ใช่
เออ
ก็คือจะบอกว่าวันนั้นมันรีบมากฉุกละหุกมากค่ะ
เออ
มันอยู่หน้าห้างและใกล้จะถึงและ
อ่า
แต่ว่าไม่
ไม่ได้จริง
เขาเรียกว่าไงรถติดมันขยับไม่ได้สักทีประมาณ
เออ อ่า
30 นาทีก็เลยตัดสินใจลง
อ่า
แล้วก็ประมาณ 400 เมตร
เออ
นั่งไป แล้วก็ผู้ช่วยก็ติดตามไปด้วย
คิดไหมว่ามันจะเป็นคอนเทนต์แล้วไวรัลขนาดนี้
อืม
ไม่คิด คือหนูก็ใช้ชีวิตทำอะไรตื่นมาหนูก็ถ่ายแล้ว
เออ
เออเออเออ
อะนึกออกปะแล้วผู้ช่วยนางก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เพราะนั่นก็อยู่ๆแต่บนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นรถติดเหตุสุดวิสัย
เออ อ่า อ่า
เขาก็เลยถ่ายแล้วมันก็
เออ
ลงคลิปแล้วก็งงเลยค่ะ
เออ
ตื่นมาฮะ
แล้วเขาไปกดไม่แล้วเขาไปกดใช้
ไวรัลฮิตจริง
slow ไงตอนลงรถสะบัดผมว่า
ๆใช่เออมีผมพลิ้วฟิวฟิวสวัย
มันก็เลยคิดว่าเธอเพิ่งตื่นนอนแล้วลงมาซ้อนมอเตอร์ไซค์หรออะไรอย่างนี้ไง
เออ
มันก็ทรงเดิมนะคะ หนูก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เออ
เออเออ
ใช่ก็เหมือนเพิ่งตื่นเนาะ
เออ
ทุกคนก็เลยมองว่าแบบโหต้องตื่นมาแล้วสวยอย่างเจนิสเลย
ขนาดนี้เลยเหรอเออ
เออ
อุ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็ไม่ได้สวยมากคนอื่นสวยกว่าหนูเยอะแยะค่ะ
เออ เออ
จริง
แต่ก็เป็นไวรัลสำหรับพี่ๆที่เอามา
แต่ก็เป็นที่เออเป็นที่เกาขานเนาะ
cover เนาะอะไรเงี้ย
ใช่เห็นพี่ปิงปองเห็นอะไร
เห็นยัง
เออเออเออ
เพจเห็นอะไรเห็นอะไร
เออพอแตงโม
พอแต่
พอแตงโมที่สุดกว่าพี่กระเทยไทยทำถึงมากหนู
เออ
เออ
ชอบมาก
เออ
รักนะคะขอบคุณมากนะคะรู้สึกดีใจที่แบบว่าถูกค้นพบอะไรอย่างเงี้ยชุดสีชมพูในตำนาน
เออ เออ แต่มันก็มาบวกกับดราม่า
ใช
เออ่
ใช่ใช่
ดราม่าฉ่ำเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า มันสมควรไหมมันไม่
อะไรของ
อ่
เหมาะสมจังเลยทำไมคุณใส่ชุดนอนมาตอนรถคะ
เธออะไรอย่างนี้เออ อ้าง
ใช่ก็เลยอยากจะขอแถลงว่าแบบมันไม่ใช่ชุดนอนนะ
ว่า
อืม
คะช่วงนี้แฟชั่นเดรสซาตินกำลังม
อ่า
เอากลับมา
าใช่แล้วก็เยาวชนที่ดูอยู่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะในหลายๆเรื่องอย่างเช่นหมวกกันน็อกก็ต้องสวมใส
เออ อ่ะอันนี้เลย
เออ
อัน่นี้ดราม่าเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมคุณเป็นตัวอย่างไม่ดีเลยค่ะหมวกกันน็อกไม่ใส่มันไม่ปลอดภัยมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คืออันนี้ผิดจริงๆอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยเหตุสุดวิสัยแล้วก็ความรีบก็เลยแบบแล้วพี่ด้วยความที่เราอ่ะไม่ค่อยได้นั่งด้วยพี่เขาก็ไม่ได้หยิบยื่นมาให้เนาะเรารีบไงใจเราไปถึงที่แล้วพี่คะไปให้เร็วที่สุดก็ไปอะไรเงี้ยอันนี้เราก็มาขอแถลงว่าไม่เยาวชนไม่ควรทำตามนะคะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งใช
อืม อืม เออแต่ว่าเข้าใจนะว่าอะไรที่เป็นมุมผิดเราก็ขอโทษแบบนั้นเนาะเออเออเออ
่ ใช่ค่ะอันนี้เราผิดจริงๆเราก็ต้องขอโทษยอมรับผิดเลยค่ะนะเราก็เยาวชนไม่ควรทำตามนะคะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างไปไกลแล้วอะไรเงี้ยอยากจะให้ช่องทางนี้ฝากพี่ๆส่งต่อถึงเยาวชนนะคะว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม อืม แล้วมีข้อความไหนที่มันโอ้พอเหมือนตำหนิเธอแล้วรุนแรงอะไรขนาดนั้นเลย
คือจริงๆอ่ะหนูไม่ค่อยได้ดูแบบพวก
เออ
ดราม่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าหลักๆอ่ะที่เห็นนะก็คือเป็นเรื่องการแบบคุกคามทางเพศอย่างเช่นแบบว่า
เออ เออ
เบาะเบออะไรอย่างเงี้ย
ซื้อบอกซื้อบอก
ใช
ค่ะคืออ่ยากให้นึกถึง
เออ
ใจคนที่เรียกได้ว่าตอนที่พิมพ์อะค่ะนึกว่าคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นน้องสาว
อืม
ใช่
ได้ไหมคือเป็นเราเราก็รู้สึกไม่ดีนะว่าอุ๊ย เอาไปทำอะไร
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ ยใช่ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นค่ะก็อยากให้มองว่าต่อให้ผู้หญิงแต่งตัวยังไงคือเขาก็เป็นแบบให้มองว่าลองเป็นคนในครอบครัวดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ใช่มันมีคอมเมนต์บอกว่าขอซื้อบอกไปขอดมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เธอโกรธรู้สึกโกรธเลยใช่ไหมคือเสียใจ
มันหลายอย่างอ่ะเออมันเป็นแบบในเชิงที่มันด้านลบ
หนูไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
เออเออ
ต่อให้บอกก็แล้วยังไง
เออเออ
ตัวหนูอยู่นี่ตัวหนูยังปลอดภัยหนูเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เซฟของตัวเองอยู่แล้วแต่แค่ไม่อยากให้ผู้หญิงหลายๆคนที่แบบกำลังเป็นสาวเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือคนแบบนี้ที่รู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะคอมเมนต์ด้วยความบันเทิงแต่ว่าเยาวชนที่มาเข้ามาอ่านที่เขาวุฒิภาวะยังไม่ถึงเขาอาจจะเอาไปทำตามได้
เออ อืม อืมอืม แบบนี้ อืม เออ
อ่า
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าการพิมพ์เนี่ยมันเป็นการชี้แนะชี้นำอย่างหนึ่ง
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าก่อนพิมพ์อะไรก็คิดสัก
สติ
เอ
นี้นิดนึงได้ไหม
อวิจารณญาณร่วมร่วมกันหน่อยหนึ่งเนาะแบบนั้น
ใช่ใช่มองให้เป็นบุตรหลานของท่านดูนึกถึงใจคนนี้หรือว่าแบบคนอื่นบ้างเยาวชนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เราก็เลยจะใช้ผลประโยชน์จากชุดของเรา
ถูกต้องคือ
เห็นบอกว่าล่าสุดมีเตรียม
เตรียมจะเตรียมจะเตรียมจะแล้ว
จะอะไรคะเตรียมจะอะไรคะ
คือฟังนะคะวัน นี้ขอแบบแถลงอย่างทางการเลยว่า ชุดสีชมพูที่เป็น
เออ
ไวรัลในวันนั้นเจนนิสคงไม่มีโอกาสได้ใส่แล้ววันนี้เล็งเห็นโอกาสว่าอยากสร้างรายได้ให้กับมูลนิธิ
ไวรัลนั้นอืม
ค่ะ
อ่า
คนชราที่ถูกทอดทิ้งค่ะ
เออ
จะนำ
สาวไทยเอ
เออ
อ
คือหนูจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเพื่อมอบให้กับมูลนิธิคนชราเนื่องจากว่าตอนนี้อีกประมาณ10
เออ
ปีข้างหน้าเนี่ยหนูไปดู research มาแล้วจะเกิด generation ที่เรียกว่า sandwich generation
เออ
คือวัยทำงานใช่วัยทำงานก็จะต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ใช่เปลี่ยนถ่ายแล้วก็มีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าแก่ชราแล้วก็จะต้อง
เปลี่ยนถ่าย
มาก
เลี้ยงดูด้วยบางทีก็มีพ่วงไปด้วยโรคภัย
อืม
ลูกก็ต้องเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คืออยากให้โฟกัสถึงคนชราที่แบบตอนนี้ถูกทอดทิ้งซึ่งมีหลายหลายมูลนิธิมากที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชุดสีชมพูที่ทุกคนเห็นอยากประมูลอยากทำอะไร <laughs> ไม่ใช่ตัดออกนะคะอยากทำอะไร <laughs> ค่ะ
อยากเอา ประมูลเพื่อช่วย
ประมูลประมูลเอ
ไปทำไป
สังคม
มาสิ
อ
เออ
ไปใส่สวย
ใคร
เออ
ๆให้แฟน
ที่อยากได้ ใครที่อยากได้ชุดสีชมพูไปสวมใส่นะคะบอกเลยว่ามีตัวเดียว
เออ เออ
ที่เจนนิสสร้างตำนานไว้วันนี้โอกาสมาแล้วนะคะ
เออ ยังไงคะยังไงคะ
ชั่วโมงการประมูล 24 ชั่วโมงค่ะคือช่องทางพี่เจนนี่นะคะของพี่เจนนี่ไลฟ์สด
เดี๋ยวเจนนี่จะบอกอีกทีหนึ่ง
ละอะไรได้ พี่เจนนี่ 5
ได้หมด
ได้หมด
4 3พี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
มีไลฟ์มีไลฟ์
เออ
นะคะช่องทางเปิดประมูลช่องทาง Facebook นะคะของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้ววันนี้ก็
เออ
เราจะเริ่มกี่โมงคะ
เดี๋ยวตอน 3 ทุ่ม ตอน3 ทุ่มค่ะ
จะเริ่มใช่ไหม
จะเริ่มในช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็การประมูลเนี่ยจะอยู่ในช่องทาง
เออ
Facebook ของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นยังไงก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ดีอ้าว
เดี๋ยวจะโชว์สลิปแปะแน่นอนค่ะทุกบาททุกสตางค์
เออ